สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very วี ไอ พี แอดเสียงแจ๋วมาแล้วค่ะเพื่อนๆ กับสไตล์การเล่าข่าว feel เพื่อนไม่เลื่อนผ่านถ้าชอบ energy ของแอดและรักลิซ่าก็กดไลค์กด subscribe ไว้ได้เลย กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดทุกคน เห็นเงียบๆแบบนี้ แต่ชีน้องลิซ่าของพวกเราน่ากำลังจะไปโผล่ที่งาน Emmy Awards ครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด มีโอกาสเป็นไปได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว ไม่เสียแรงที่โดนเจิมตั้งแต่ วี เอ็ม เอ นี่แอดคิดว่า LISA X Emmy ต้องมาจริงๆแน่ค่ะแม่แม่รอตอนนี้มีภาพของน้องลิซ่าที่ได้ไปร่วมงาน เอ็ม พี ที เอฟ nineteenth Annual หรืองานระดมทุนประจำปีที่จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนโครงการต่างๆของกองทุนภาพยนตร์และโทรทัศน์ ซึ่งงานนี้จะมีการเชิญเหล่าดาราคนดังทั้งผู้เข้าชิงรางวัลเอมมี่และบุคคลสำคัญสำคัญในวงการฮอลลีวูดเพื่อให้มาเข้าร่วมงาน ถือเป็นค่ำคืนอันสุดยิ่งใหญ่ของวงการโทรทัศน์เลยนะคะ มันเหมือนเป็นงาน pre-party ที่จะจัดกันก่อนงานประกาศรางวัลเอมมี่ที่จะมีขึ้นณ Central Park แอล เอ นั่นเองค่ะ แล้วเป็นไง พอเห็นรูปน้องลิซ่าเท่านั้นแหละ คือฉันกรี๊ดหนักมาก เพราะหนึ่งน้องจะไปโผล่ที่งานจริงๆ สองดูลุคมาดามของฉันสักก้อน ฉันถึงกับต้องเอามือทาบอกกันเลยทีเดียว มันปลื้มปริ่มก็ทีน้องสวยมาก เสื้อผ้าหน้าผมชุดเชิ้ตรองเท้ายันกระเป๋าคือถูกต้องไม่มีผิดเลย สวยหรูหราทรงคุณค่า elegance มีคลาสมาก ลูกคุณสาวเซเลบท่านหนึ่งของจริง มาดามคนสวยขาของมัมมี่มาในชุดเดรสที่ดีไซน์จาก Francisco Murano for สองพันยี่สิบห้า สีขาวมุก สมกับชื่อใยมุกสุดๆ ที่เน้นรัดหุ่นทุกสัดส่วน โอ้ยอะไรมันจะดุ้งขนาดนี้ กราบความประณีตระดับ สิบ ยอมใจในความสวยฉ่ำทำเอาโดปามีนอะพรีเนฟรินหลั่งพุ่งสุดๆ ความดันของมัมมี่ขึ้นกันเลยทีเดียว และเมื่อมาดามลิซ่ามาออกงานทั้งที ก็ต้องนี่เลยค่ะ กับเครื่องประดับต่างหูสุดหรูจากแบรนด์บูการีที่คู่ละหนึ่งล้านสามแสนบาทเท่านั้นเอง เลือกหยิบจับมาใส่ได้สมมง Global Brand Ambassador ที่สุด ส่วนรองเท้านั้นดีไซน์ล้ำมาก ดูโปร่งโล่งสบายและสะดุดตาสุดๆ เป็นรองเท้าส้นสูงรัดส้นที่ดูกระชับเข้ากับนิ้วเท้าที่เรียวสวยของลิซ่าจริงๆ ซึ่งน้องลิซ่าก็ได้ถ่ายภาพกับคนดังๆ อย่างเช่น คุณนิโคลัส ดูเวเนและคุณเจสันไอแซคจาก The White Lotus คุณอควาฟีน่านักร้องนักแสดงและยูทูบเบอร์ชาวอเมริกัน และก็มีคุณเดเร็กฮาวนักเต้นละตินชื่อดังด้วยนะคะ งง งอแอดดีใจจังที่น้องลิซ่าไปงานจริงๆ เอาจริงนะ งานนี้มันคือแหล่งรวม connection ในอุตสาหกรรมนักแสดงของฮอลลีวูดเลยอะซึ่งงานจริงจะเริ่มในวันพรุ่งนี้ตอน เจ็ดโมงเช้านะคะ ฉะนั้นพวกเรามารอพรมแดงกันจ้าเลยตอนตีสี่ตีห้าค่ะอะยังไงแอดจะมาหวีดกับเพื่อนในวันพรุ่งนี้อีกทีนะคะ
Okay.
Anyway ยังไม่ทันไร ตอนนี้ก็มีติ่งเกาหลีบางคนจะขาดใจตุยให้ได้ที่ลิซ่าจะไปงานเอมมี่ งงไหม ก็ทำไมชีจะไปไม่ได้ ชีเป็นถึงนักแสดงในซีรีส์ The White Lotus ขนาดนั้น มีบทบาทเยอะจนเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นสักขนาดนี้ ขนาดทีมงานเบื้องหลังยังได้ไปเลย และทำไมชีจะไปไม่ได้ จะต้องชักดิ้นชักงอให้ได้เลยใช่ไหม สาระแนไม่เข้าเรื่อง นี่ขนาดชีมีงานนอกวงการเพลงเคป๊อปแล้วนะ ก็ยังจะตามมาหลอกหลอนไม่หยุดอีก ยังไม่ได้จุดธูปเรียกสักดอกเลย ไม่ต้องมาตามรังควานยิ่งกว่าผัวเก่าทำไมต้องมาก่อกวนตลอดเวลา เกาก็อยู่ส่วนเกาไปสิ ตอนที่ลิซ่าประสบความสำเร็จในฐานะศิลปินก็รับไม่ได้ แต่นี่น้องไปในฐานะนักแสดงหน้าใหม่ของฮอลลีวูด แอนตี้ก็ยังรับไม่ได้อีก เออ เอาเข้าไป ไม่ดูตามม้าตาเรือเลยว่าคนในวงการนักแสดงทั้งโลก เขา warm welcome ลิซ่ากันขนาดไหน รู้จักมักจีชอบชีกันทั้งงาน เชื่อสิ งานนี้ต้องมีคนออกมาดิ้นกันอีกแน่ๆค่ะ แต่เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วง ฉันนี่รอตอกกลับอยู่ตรงนี้แล้วจ้ะ ผู้พิทักษ์รักลิซ่าพร้อมเสมอ เออ อ่ะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆอย่าลืมคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นชื่นชมความสวยของลิซ่ากันเยอะๆ แล้วก็ใครจะเป็นทีมขอบตาดำก็เมนมารายงานตัวได้เลยค่ะ กดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ มีความสุขมากๆรักที่สุดเลยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.